สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเยาวชนคนสร้างสรรค์ Youth Talent ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ สำหรับรายการเยาวชนคนสร้างสรรค์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึงเวลา 13 นาฬิกา ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยนะคะ ทั้งในช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สถานีวัฒนธรรมค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมจากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ เยาวชนและทีมงาน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆ จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมค่ะ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 รายการเยาวชนคนสร้างสรรค์ Youth Talent เป็นช่วงที่จะมีน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนหรือสถาบันต่างๆค่ะ ที่จะมาโชว์ความเก่งความสามารถของเยาวชนไทยนั่นเองค่ะ และในวันนี้ทางสถาบันเอกชนการละคร น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ จึงได้จัดการแสดงโขนเด็กเรื่องรามเกียรติ์เทิดไท้องค์ราชินีค่ะ ชุดที่ 1 เป็นการแสดงตอนหนุมานรบมัจฉานุ ชุดที่ 2 ตอนอินทรชิตเสียพิธี ชุบศรพรหมาสค่ะ เป็นการแสดงนาฏศิลป์ไทยโขนจากเยาวชนในระดับอนุบาล ประถมและมัธยมจากสถาบันการศึกษาต่างๆ และระบบการศึกษานอกระบบ มาเรียนโขนที่เอกชนการละคร หลักสูตรการสอนโขนแบบโอมากาเสะแห่งแรกในประเทศไทย ในการแสดงชุดนี้ผู้แสดงทั้งหมดแสดงเป็นครั้งแรก และมีนักแสดงที่อายุน้อยที่สุดในการแสดงโขน บทบาทกาลสูรผู้แสดงอายุน้อยที่สุดในประเทศไทยค่ะ อนุบาล 3 โรงเรียนสาธิตศิลปากร อินทรชิต ผู้แสดงอายุน้อยที่สุดในประเทศไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเซนคาเบียนเป็นต้นค่ะ และในตอนนี้การแสดงจากสถาบันเอกชนการละครก็พร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิญญาธวรากร ชื่อเล่นน้องพินพิน มีความยินดีที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแสดงโขนของคณะเอกชนการละครค่ะ วันนี้คณะโขนเด็กเอกชนการละคร ได้มาทำการแสดงโขน ชุดศึกอินทรชิตค่ะ โดยในชุดนี้จะมีการแสดง2ตอนค่ะ 1. หนุมานรบมัจฉานุ 2. อินทรชิตเสียพิธีชุบศรพรหมาสค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชม ให้เพลิดเพลินค่ะ ขอบคุณค่ะ
Good afternoon, ladies and gentlemen. I'm Titi Khan. I'll be your host today and welcome to เอกชนการละคร performance. We will begin today with a special Thai performance. การแสดงโขนรามเกียรติ์ชุดสิงห์อินทรชิต That's are including Chapter 1 หนุมานรบมัจฉานุ and Chapter 2 อินทรชิตเสียพิธีชุบศรพรหมาส Please join me and welcome all. Let's give them a big hand.
ถึงสระหนึ่งน้ำใส เอิงเอยใหญ่กว้าง เอิงเอยมีบัวใหญ่ ในกลางเอิง เอยสะเสีย ประกอบกอโกมลเอิงเอยจงกลนีเอิงเอยคุณกระบี่ยืนพินิจเอิงเอยพิสดู
มัจฉานุเห็นลิงใหญ่ใจทะนง ก็มุ่งตรงเข้ารุกไรในทันที